เรามาดูตัวนี้กันดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Intercom นะครับ ยี่ห้อ Gearelec นะครับ โดยภาพรวมก็ดูทันสมัยดีนะครับ แล้วก็ จะมีปุ่มหลายๆปุ่มเลยนะครับ แล้วก็จะพูดว่า welcome อะไรอย่างนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ รับสายวางสายนี่แค่นี้นะกดสวัสดีครับเพื่อนครับผมชาญ AP Techlife เช่นเดิมนะครับ แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะอยู่ตัวนี้เลยนะครับ เป็นบลูทูธติดหมวกนะครับกันน็อกนั่นเองนะครับยี่ห้อ Gearelec นะครับตัวนี้นะครับก็ เป็นของจีนเลยฮะแต่ว่าผมซื้อมาใช้นะครับ ก็จะมาลองดูนะครับว่าดีหรือเปล่านะครับแต่จะมาแกะกล่องรีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเตอร์คอมด้วยนะครับ ก็สามารถสื่อสารกันระหว่าง ตัวบลูทูธตัวนี้นะครับ ได้ 4-5 ตัวเลยนะครับ มาดูกันข้างหลังก็ไม่มีอะไรเนาะเป็นรูปหมวกกันน็อก นะครับ แกะมาเลยนะฮะจริงๆก็แกะดูแล้วนะครับ แต่ว่ามาเดี๋ยวแกะให้ดู มาอันนี้ก็เป็นกล่องขาวๆเนาะ โอเค เปิดออกมานะครับ ก็จะมีคู่มือนะฮะคู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็โอเคอยู่อ่านง่ายนะครับ อ่านต่อมานะครับ ก็จะมีตัวนี้นะฮะเดี๋ยว ตัวนี้ก่อนดีกว่า ก็เป็นสายชาร์จนะครับ เป็น Type C นะครับ แล้วก็เป็น Type A นะครับเอาไปชาร์จนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมีอะไรเอ่ย อันนี้จะเป็นหูฟังเนาะที่ติดกับหมวกด้านในนะฮะแล้วก็สายเนี่ย ที่เขาให้มานี่คือมันจะต่อกับตัวไมค์ที่เป็นไมค์แข็งนะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วมันจะมีสายเชื่อมต่อของตัวบลูทูธตัว Intercom นะครับ ตัวนี้ เป็น mini USB นะครับ mini USB นะครับ และอันนี้นะครับก็จะมีไมค์อ่อนนะเป็นไมค์อ่อนเอาไว้ติดกับหมวกเต็มใบนะครับ เอาไว้เป็นนี่เป็นตัวเปลี่ยนนะ เปลี่ยนกับตัวไมค์แข็งได้นะครับ แล้วต่อมานะครับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวแกะดู ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่เอาไว้ติดกับ ยึดกับตัวหมวกกันน็อกนะฮะมีหลายชิ้นมากนะครับ เรามาดูกันว่าคืออะไรนะฮะ มาดูนี่ก่อนดีกว่าอันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือหลายชิ้นมากนะฮะ น่าจะเป็นพวก เอาไว้ติดกับ พวกหูฟังเนี่ยฮะด้านในครับ นะฮะว่าแบบเสริมฟองน้ำหรืออะไรเงี้ยบางทีแบบ มันไม่ถึงหูอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เสริมเข้าไปอะไรเงี้ยเขาก็คิดมาดีแล้วแต่หมวกกันน็อกนะฮะ ว่าแต่ละหมวกเนี่ยมันอะไรพอดีหรือไม่พอดีอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ก็เป็นติดตุ๊กแกนะเอาไว้ติด ภายในหมวกกันน็อกอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ในตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นตัวเอาไว้หนีบกับหมวกกันน็อกด้านในนะ ตัวนี้หนีบด้านในแล้วก็ ตัวเนี้ยเอาไปแตะยึดตรงนี้นะฮะ ก็คือตรงนี้ อธิบายก็งงนะ <laughs> ตรงนี้นะครับเป็นอย่างนี้อันนี้ก็กดเข้ามาล็อกเข้ามาอย่างนี้ปึ๊กนะฮะก็ติด เสร็จแล้วไอ้ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้แกะเลย อันนี้ก็เป็นตัวบลูทูธนะครับ แกะยาก นะฮะ บลูทูธก็คือ แปะอย่างนี้เข้าไปอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ส่วนในพวกเนี้ยคืออะไร ก็คือแบบ กันเนี่ย ตรงเนี้ยน่าจะเป็นที่ผมเดานะน่าจะเป็นตัวไว้กันรอยหมวกกันน็อกเวลาหนีบนะครับเวลาหนีบคือเราสามารถหนีบก็ได้ แล้วเอานี้แปะลงไปคือใส่ลงไปแล้วก็เอาบลูทูธตัวเนี้ยใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับหรือว่าจะแบบ หรือว่าจะอันนี้ก็ได้นะครับติดล้วนๆอย่างนี้เลย มันมี2อันเนาะผมว่าน่าจะใช้อันนี้อันนี้เป็นกาว 3M นะครับก็แปะลงไปนะก็คือยึดติดกับหมวกกันน็อกไปเลยแล้วอันนี้ก็ใส่อย่างนี้นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้เหล็กตัวนี้นะฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะ อุปกรณ์เยอะมากนะครับดูแล้วก็งงนะฮะ เดี๋ยวต้องลองใส่ดูเนาะผมก็ยังไม่ได้ใส่เหมือนกันนะครับเรามาดูตัวนี้กันดีกว่านะครับวันนี้ก็จะเป็นตัว Intercom นะครับ ยี่ห้อ Gearelec นะครับ อ่านผิดขออภัยนะฮะ โดยภาพรวมก็ดูทันสมัยดีนะครับส่วนประกอบของในตัว Intercom เนี้ยก็จะมีปุ่มอยู่หลายปุ่มนะครับมีปุ่มนี้ปุ่มใหญ่เลยนะฮะก็ปุ่มอันนี้เป็นปุ่มแบบ multifunction นะครับ แล้วก็ปุ่ม volume นะครับ up down อย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่ปุ่ม M นะฮะ แล้วก็เป็นตัวอันนี้เอาไว้ชาร์จนะครับเป็น Type C นะครับ มีจุกปิดนะฮะแล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวไว้เสียบกับไมค์แล้วก็หูฟังนะครับนี่ เสียบไปอย่างนี้เลยนะฮะ ปึ๊บอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ ตัวนี้คุณสมบัตินะฮะ สามารถที่จะอินเตอร์คอมกันได้ประมาณ4ตัวนะฮะสำหรับเพื่อนๆกันนะครับแล้วก็สามารถ pair ได้2เครื่องเลยนะฮะ ผมทดสอบดูแล้วนะครับสามารถที่จะ อันนึงเปิด map อันนึง รับโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยฟังเสียงเพลงอะไรเงี้ยได้อยู่เสียงเพลงค่อนข้างกระหึ่มนะจากที่ทดสอบมาเนี่ย จากที่ทดสอบมาเนี่ยเสียงเพลงก็แบบว่าดังดีเสียงทุ้มโอเคเลยนะฮะแล้วก็มี การตัดเสียงรบกวนนะครับแล้วก็ กันน้ำ IP67 นะครับซึ่งก็คงจะ โดนน้ำละอองน้ำอะไรเงี้ยขับลุยได้พอประมาณนะครับแต่อย่าไปลุยมากนะครับ อันนี้ก็ไม่รับประกันว่าจะเจ๊งหรือเปล่านะ แต่ว่าก็เดี๋ยวเราลองเอาไปใส่ดูนะฮะแล้วเดี๋ยวลองมา แจ้งอีกทีว่าข้อดีข้อเสียเป็นยังไงอันนี้คือแกะกล่องรีวิวให้ดูนะครับอันนี้ จากที่ทดสอบมาคร่าวๆ power ก็กดตรงนี้เลยนะฮะกดค้างก็4วินะครับ เนี่ยไฟก็จะเปิดแหละ นะครับแล้วในเสียงในหูฟังถ้าเกิดเสียบอยู่นะฮะก็จะได้ยินว่า power on อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะพูดว่า welcome อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับรับสายวางสายนี่แค่นี้นะกดเนี่ยปึ๊บ วางสายสามารถ เขาเรียกว่าอะไรอะโทรเบอร์ล่าสุดนะครับหรือว่าโทรซ้ำนะครับหรือว่าเราจะตั้ง auto answer ก็ได้นะแบบว่า รู้สึกว่ากดปุ่มนี้ค้าง2ปุ่มนะมันก็จะเปิดโหมด auto หมายว่าเราบิดมอเตอร์ไซค์อยู่เงี้ยคนโทรเข้ามาปุ๊บก็รับอัตโนมัติเลยนะเราไม่ต้องใช้มือกดนะครับง่ายๆอย่างนั้นเลยนะฮะ ค่อนข้างสะดวกนะครับสามารถที่จะแชร์เพลงนะครับเครื่องหนึ่งเล่นเพลงอีกเครื่องหนึ่งส่งไปอีกเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งก็ได้ยินเพลงเดียวกันก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะฮะเพราะมีตัวเดียวนะครับคุณสมบัติก็ดูเยอะมากพอสมควรเลยเนาะ ผมสั่งมาจาก Shopee เลยเนี่ย นะครับคุณสมบัติเพียบนะฮะ ค่อนข้างคุ้มค่านะราคาซื้อมา 2,000 กว่าบาทนะครับ เนี่ย 2,000 กว่านะฮะแต่ว่า ลดนู่นลดนี่ไป วันอังคาร Shopee นี่กดได้คอย ลด 20% ด้วยนะครับก็สรุปแล้วก็เหลือประมาณ 1,600 นะฮะค่อนข้างโอเคเลยนะครับส่งฟรีนะช่วงนี้นะครับ ก็สวยงามครับเดี๋ยวลองเอาไปติดดูนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวกันอีกทีนะครับว่าติดแล้วเป็นยังไงนะครับข้อดีข้อเสียเป็นยังไงนะครับแต่จากที่ลองนะ ข้อเสียตรงนี้นิดหนึ่งนะบอกได้เลย เวลากด volume ขึ้นหรือลงอย่างเงี้ยครับ ค่อนข้างช้าแบบว่ากดอ่ะเรากดให้มันเบาเสียงนะทีนึงก็ต้องเว้นแป๊บนึงกดอีกทีนึงกดอีกทีนึงจะกดรัวๆอย่างเงี้ย มันไม่สั่งนะครับไม่สั่งงานคือกดทีแรกกับทีแรกกับเบาทีสองทีสามที่กดรัวๆรัวๆอย่างเงี้ยไม่มีคำสั่งไปนะฮะคือจะไม่เบาเสียงให้เรานะฮะนอกจากกดแล้วก็ปล่อยแป๊บนึงกด เงี้ย ซึ่งมันช้าเกินไปนะหรือว่ากดค้างกดค้างก็ไม่ได้ลดให้เรานะต้องเป็นการกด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 อย่างนี้นะฮะ ซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะตรงนี้แบบว่ารับสัญญาณรับความสั่งช้าไปนิดนึงนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวบลูทูธตัวนี้นะใครสนใจก็กดสั่งได้เลยนะครับใน Shopee ที่ผมแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะรับรองประทับใจนะครับเพราะว่าค่อนข้างคุ้มค่าครับแต่กับราคาแล้วก็ ดีไซน์แล้วก็ฟังก์ชันที่เขาให้มานะครับผมว่าโอเคอยู่นะฮะเดี๋ยวลองไปใช้ดูนะครับได้ยังไงเดี๋ยว มาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับมาโชว์อีกทีดีกว่าโอเคแล้ววันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ถ้ารักกันชอบกันก็ให้กำลังใจกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ